โอ้รถไอติมก็มาบัดนี้ อะโธ รถไอติมก็มา
มาเยี่ยมบ้าน
เออมาเยี่ยมดูนะ
ไม่เห็นไม่เคยเข้ามาแต่นานเลย
เป็นไงสวยงามไหม
เออ
สวยๆ มีแม่บ้านไหม
ได้อยู่บ่
หาหาหาเพิ่นเนี่ย
มีแม่บ้าน
สั่ง
เอาไปไปชมไปชม
สั่ง สั่งในเพิ่นว่า
โอ
จัดให้เต็ม้เลยเป็นยังสั่งใน
อืม อืม
จัดให้เพิ่นเต็มเลยหาไม่คุ้ยน้ำเพิ่นว่า
โอ้มีพักแก้วด้วย
อืม
สุดยอดเลย บ้านอื่นมีไหม
คือ ฮะ
บ้านอื่นมีไหม
มีพระทุกทุกบ้าน
แต่ไม่แต่ไม่มีแก้ว
แต่ว่าอาจจะ แต่ไม่มีแก้ว
<laughs> เออสุดยอดสุดยอด
เออ
เจ้านี่ดูตลอดเลยเรื่องนะ
ฮะ ล่อหมดวะนี่ดิ มีลูกปืนอยู่ในเข้ามาเบิ้ง
บ้านอื่นเนี่ยไม่มี
ฮะ บ้านอื่นไม่มีกระเบื้อง
เออ
วันนี้มี
บ้าน บ้านนี้มีบ้านน้องอามมีไหม
มี
บ้านน้องอามไม่มี
เซ็ตเรียนแบบนะ
ไม่มีเออ
เออโอ้เพิ่นสร้างเพิ่นมาเบิ้งนี่เด้ลูกปืนเห็นมั้นี่ นี่นี่นี่ เห็นมั้นี่
อืม
นี่เล็กๆนี่
ทำทำไมมันเปื้อนออกไป
สาเหตุที่ อืม ลูกปืนน้อยๆอยู่นี่ บ่เฮ็ดขึ้นสูงเพราะว่าถ้าขึ้นสูงเนี่ยอยู่นี่มันก็สิขึ้นสูงตามแล้วมันสิบ่งาม
ถูกต้อง
เออก็เลยก็เลยเอาลูกลูกปืนเนี่ยฝังใส่ข้างใน เออให้มันลื่นคันเราบ่ใส่ลูกปืนมันมันมันฝืดเด้
คือในน้องเล็กเล็กถึงครับ
เออ แล้วมันเหล็กตัวนี้มันก็เสียเสียสีกับตัวนี้เขาเปิดดุๆมันเหล็กมันอาจสิกร่อน
ขอบคุณมากท่านอาจารย์
<laughs> ครับผม เออ
อย่าได้หลังทาง
เออ
หลังเทื่อก็
เออ
เอาไว้เป็นตัวอย่างเนาะ
เออเอองงงงอยู่ได้งงงเลย
เออ เอางงอยู่ตั้งโดนสิมันเฮ็ดจังไดดิ ใส่ลูกปืนใส่ลูกปืน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปหาซื้อลูกปืนมาใส่
เรียบร้อยมันหมดเลย
เรียบร้อยเลย
อืม
ก็วันนี้น่าจะมือสุดท้ายแล้ว มาอันนี้มาเฮ็ดเก้าอี้พิงหลังให้เพิ่น
โอ้แปล แปลว่ามาทัน
เออเกือบ
มาทัน
วันนี้วันสุดท้ายน่าสิบ่มีหยังแล้ว
อ่า
มาทำเก้าอี้พิงหลังมาทาสีเก้าอี้พิงหลังอะไรก็แล้ว
โอ้ สุดยอดเลย
เออ มีอะไรติชมมั่ง
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
สวยสวย
ใช่ไหมอีกรูนะ
อืม
นี่แหละ
บ้านอื่นไม่มีกระเบื้อง
อืม
ตามที่ดูนี่บอกนี่บอก
จ้า เก้าอี้พิงหลังทำให้มือมือมือก้อนนะ ว่าสิมาทาสี คัดแล้วก็ทาสี ไว้ใส่ดนๆเป็นไรเก้าอี้พิงหลังก็ คืออยู่บ่
คือครับคือคือ
<laughs>
ในแบบมาตรใสเลย
นี่บ่ แบบนี้เบิ่งใน YouTube พุ่นละแต่ว่าโค้งนี่เขาคิดเอง แบบนี้เห็นเขาเฮ็ดกันแบบนี้ก็เลยเฮ็ดตามเขา
เอาเบิ่งคือสิเฮ็ดยากเนาะแต่แต่มันต้องตีตัวนี้ขึ้นมามันบ่
โอ้เฮ็ดเบิดมือได้เด้ อ่ะระหว่างอันนี้กับแคร่นะแคร่นะเฮ็ดครึ่งมือ อันนี้นะหมดมือจนค่ำซ้ำนี่นะ ผมว่ามันคือเป็นเฮ็ดยากกว่าแคร่แท้เนาะบัดนี้
มันกระจกกระจิกเนาะ
เออ
ชิ้นคือแห่งรู้ ชิ้นเล็กง่าย
ยิ่งเล็กยิ่งยาก
เออคือว่าล่ะ
มัน ถ้าว่าเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาแต่อันนี้บ่มีพิงหลังนี่ก็สิง่ายอยู่ดอก
ว่า
ตอนนี้อะไรเรามันบ่เนี่ยเอากลับมันบ่
แม่น
หลังคือ
นี่อุปกรณ์หลังเครื่องมือ นี่ละมื้อนี้ละสิขนกลับเบิดละมื้อนี้ ทาสีหยังแล้วแล้วก็ขนของเมื่อบัดนี้ รอวันส่งมอบ
อลูซิ่งกันในการเลยใช้ลูซิ่งเล่นบ่เนี่ย
อืม เอออลูซิ่งอันนี้
เออนี่
บ่บ่แม่นเป็นนั่นคือ
หนาขนาดได้นี่เด้อลูซิ่งของเฮียปิงนี่
บ่บ่บ่แม่นของไฟเบอร์เนาะ
ไฟเบอร์หมดแล้ว ไฟเบอร์หมดแล้ว หลังสุดท้ายแล้วบ้านน้องกิฟนะ
อืม
เออ
โอ้ยสุดยอดไม่กลัวลม
เด้อ
ไม่กลัวฝน
เออ
อะไรบ่มีด้วย
ถมที่ให้ด้วย
เด้อก็
ถมที่ให้พร้อม ปรับที่ให้พร้อม เดี๋ยวจังน้อยสิตัดหญ้าให้พร้อมนี่
เดินไฟเดินอย่างเรียบร้อย
เดินไฟเรียบร้อย น้ำไฟเด้ บ้านหลังนี้นะ เพราะตอนแรกเพิ่นบ่มีน้ำ ห้องน้ำก็บ่มี น้ำไฟ น้ำไหลไฟสว่าง
บ่แล้ว
เออ น้ำไหลไฟสว่าง
นั่งเอิดเบิดเด้
เออ
พอดีอยู่อยู่บ่ซำนี้นะ
พอดีพอดี
พอดีอยู่อยู่เนาะ
แมนแมน
เออเอา
คักคักอยู่
พอได้ ประตูก็ทาสีเคลือบยังดีได้ ประตูบ้านผมเป็นประตูไม้อัดบวมขนาดเลยถึกอันเวลาฝนตกนะ
อ่า
ปิดบ่ได้เปิดบ่ได้เลย ยามฝนตกนะ แต่นี่เป็นไม้แท้เนี่ยก็สิไข่แน่จังน้อยอยู่ดอก เออไข่กว่าไม้อัด ประตูประตูก็มีอันที่กันสัตว์มีพิษเข้าในอย่างดีนะข้างล่างนะลูกยาง เป็นยังไงติชม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆออกแบบ
โหดีขึ้นเรื่อยๆเลยวะ อืม ออกแบบดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
แม่ตำเปิ้งเลย จวนบ้าแน่วิเอิด
อืม
เออจวนน่ะตุงกระดอน
เดินฟุงเดินไฟเรียบร้อย มีสายดินพอได้ อย่าว่าแต่สายดินในในตัวบ้าน เสาไฟก็มีสายดินนะ
อ่า
เออครบทุกเสาเลย ชาวบ้านไม่มีเด้ เออกระเจ้าบ่มีได้สายดินในชาวบ้านนะ นี่สายสายดินมีเสาไฟด้วย ตอกทองแดงลงไปลึกเลย รับรองบ่มีไฟหัวไฟช็อต
คุณลุงสุดยอดเลยคุณลุง
เออ
ในบ้านสวยอยู่แล้วคุณลุง
ดูรามาเฮา
สวยงามสวยงาม
เออเอาเอาไอไอติมมึงดูนี่ไหนๆก็มาแล้ว อืมรถไอติมนะทุกท่าน
ไม่ได้มาดูมาชม
เออ
ดูไม่ทัน ถ้าช่างไม่อยู่ก็ไม่กล้าเข้ามาเลย
เออ เออ มาโลด มาเบิ้งโลดทุกหลังแหละที่ไปทำนั่นแหละ ขอเขาดูได้เลย
อืม
เอา
งามแล้ว
กินได้ป่ะ เอาเดี๋ยวเลี้ยงก็ได้เอาคนละห้าบาทมา
อืม
เออนะ เอาเลี้ยงไอติมคนละห้าบาท <laughs> อย่าเลี้ยงหลาย
อืม
เอาอันละหาสอง เออของผมสิบ สองอันเพราะอันละหานะ
หนึ่งสอง
เพื่อเกี่ยวต่อเนี่ยเยอะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนต่อ
พักก่อน
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้น
พักก่อนดูฟ้าดูฝน
เยอะแล้วสำนักอยู่ฝ่าคนเลย
ดูฟ้าฝนก่อน ไปไหนต่อก็ไม่รู้
เอา เอา เอาลุงเลื่อน อ่ะพอ หาย
ครับผม
หายหายกระหาย
อ๋อ อืม
เออ พอหายอยาก
เดี๋ยวอย่างว่าบุญวิทยากันขยันในอยู่เลย
เออ
มันจะหลับไปนอนอยู่
เอาเออเออเอาไปทำเด้อ
เออกูงงอยู่เลย
ถ้าไปรับเหมาในเฮ็ดเลยมันประหยัดเงินได้หลายเด้ ถ้าถ้าเฮามีเงินหน่อยเฮาซื้อหน้าต่างอันเดียวก็พอ
เออ
ซื้อหน้าต่างมาเป็นสำเร็จอันเดียวแล้วที่เหลือเฮาเฮ็ดบานสไลด์เอา
เออ
บานสไลด์มันก็ดูเหมือนหน้าต่างนั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆรู้จักแล้วรู้จักแล้ว
เออ ประหยัดงบไปเยอะเด้หน้าต่างบัดแพงนะหน้าต่างเลย เป็นพันหมดเด้ซื้อร้านแถวนี้ก็พันห้าพันหกคน
ครับ คุณครับ
ซื้อบานสไลด์บานสไลด์บัดสองสามร้อยนึงเนาะเขาลงทุนเฮ็ดอะนะ นี่ เพิ่นก็เป็นช่างนะท่านเพิ่นก็มาดูตัวอย่างเนาะบานสไลด์
ครับขอบคุณครับเดินทางต่อ
เออ ไปขายขายเมดถึกเมา พอหันนี่บ่ได้มีลงท่านยังบ่
มานี่ครับ
มานี่
มาเมื่อแจกทุนแต่อยู่หุ้นบ่ได้
อ่า เออ อ่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ก็มาดูหลายวันเลยนะ
เออ
อับเกรงใจ
โอ้มาโลด โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ